ต่อกันที่เชียงดาวนะคะกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดระดมกำลังร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอเชียงดาวองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคองผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชนหลังจากเกิดเหตุดินทรุดตัวบนถนนสายเชียงดาวเมืองคองบริเวณกิโลเมตรที่สิบสามเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางสำคัญค่ะเชื่อมต่อระหว่างศาลเจ้าหลวงคำแดงบ้านระเบียงดาวและบ้านเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ พอเกิดปัญหาขึ้นนะคะดินทรุดตัวก็เลยทำให้รถยนต์เนี่ยไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ ในเบื้องต้นกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดเข้าปิดกั้นพื้นที่จุดเสี่ยงพร้อมทั้งจัดทำทางเบี่ยงชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้อย่างปลอดภัย ขณะนี้ถนนดังกล่าวสามารถกลับมาเปิดให้รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อผ่านไปมาได้แล้วแต่ก็ยังคงจำกัดการใช้งานสำหรับรถชนิดอื่นๆนะคะซึ่งอยู่ระหว่างรอการประเมินและซ่อมแซมถนนอย่างเร่งด่วนค่ะ